สวัสดีครับ วันนี้คือวันคล้ายวันเกิดย่านุพร นวลศรีนะครับ ย่านุพร นวลศรีเกิด 19 มีนา พ.ศ. 2490 อายุ 74 ปี สมัยสาวๆ คุณย่าเป็นคนที่สวยมากแถมรับราชการเป็นผู้คุมเรือนจำเหมือนปู่และก็พ่อนายด้วยนะครับ ย่ามีลูกทั้งหมด 4 คน มีป้าน่าน ป้านาง ป้านุ่น พ่อนายนะครับ และช่วงวันเด็กๆ ย่าก็ดูแล Noah กับปู่ และป้าน่านกับป้าหน่อยนะครับ และย่าเป็นคนใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบซื้อของให้ลูกหลาน ทำอาหารอร่อยๆให้ลูกหลานกิน สิ่งที่ย่าชอบคือการไปเที่ยวนะครับ เพราะย่าเกษียณแล้วก็เลยมาเที่ยวได้ และย่าเคยไปเที่ยวเยอรมันอีกด้วยนะครับ ก็คือความสุขของคุณปู่และคุณย่าที่ได้เห็นสิ่งอย่างต่างๆมากมายหลายอย่างนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองคุณย่า และขอให้คุณย่ามีความสุข มีความเจริญแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ